ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะคะก็อาจจะทำให้แบบว่าคุณรู้สึกเหนื่อยกับความสัมพันธ์เนาะแต่จู่ๆเนี่ยการที่แบบว่าคุณ นะคะได้ศึกษามาเยอะนะคะในที่สุดคุณก็สามารถที่จะปล่อยวางมันได้นะคะ The Fool คุณมีความรู้สึกว่า เอาละในเมื่อ ที่ผ่านมาเนี่ยเรามีความเสียใจเจ็บปวดนะคะเพราะว่าเราอาจจะไป คาดหวังอะไรบางอย่างมากเกินไปนะคะหรือว่าเราเป็น energy ของอะไรที่ไม่ปล่อยวางตอนนี้คุณก็เลยจะเปลี่ยนตัวตนเป็นคนใหม่นะคะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนั่นเอง The Fool คุณมีความรู้สึกว่าชีวิตมันต้องเริ่มต้นใหม่ละ มีอะไรก็คงจะต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่นะคะเริ่มจากศูนย์นับหนึ่งใหม่ นะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่าไม่อยากจะไปยึดติดกับอะไรมากมายนะคะคุณมีความรู้สึกว่าอยากเดินทางอยากท่องไปในโลกกว้างอยากที่จะใช้ชีวิตอิสระอะไรก็แล้วแต่นะคะมันทำให้คุณรู้สึกเหมือนคุณได้ปลดปล่อยตัวเองออกมาจากความทุกข์ความเศร้าทั้งหลาย นะคะในที่สุดคุณก็ทำได้สำเร็จนะ จาก energy ของ10ดาบที่แสนเจ็บปวดในอดีตนะคะคุณได้พักฟื้นตัวเองมาสักพักหนึ่งแล้วในที่สุดคุณก็ปล่อยวางได้ นะคะคุณมีความรู้สึกว่าโอเคดีมากขึ้นนะไม่ว่าเขาคนนั้นนะคะ คุณอาจจะยังไม่ได้7ดาบนะคะคุณอาจจะยังไม่ได้ไว้ใจหรือว่าเชื่อใจอะไรเต็มร้อยสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่าบางทีเขาอาจจะมีพฤติกรรมอะไรที่แบบว่าชวนให้สงสัยอยู่นะ หรือว่ามีอะไรที่เขาดูเหมือนทำอะไรลับหลังก็ตามหรือบางทีเหมือนเขาอยากจะหลีกหนีความสัมพันธ์นี้อะไรก็ตามแต่คุณเหมือนกับแบบว่าปล่อยวางแล้ว อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดอะไรเงี้ยนะแต่ก็ไม่ได้ทิ้งซะทีเดียวก็ยังแอบดูอยู่เหมือนกัน Page of Pentacles นะคะ เหมือนกับว่าก็พิจารณาความสัมพันธ์นี้แหละว่า ให้อะไรกับเราบ้างให้การเจริญเติบโตนะคะการพัฒนาทางด้านของ ชีวิตนะทางด้านของ จิตใจระดับจิตใจเราหรือเปล่านะคะถ้ามีการพัฒนาหรือว่าเราได้ประโยชน์ตรงนี้เราก็จะไปต่อกับความสัมพันธ์นะคะแต่ว่าเราไม่ได้แคร์มากมายกับตรงนั้นแล้วนะคะกลายเป็นคนที่มีความสุขอย่างแท้จริงนะคะ10เหรียญมากับ9ถ้วยเนี่ยเป็นคนที่แฮปปี้มีความสุขนะมันเหมือนเริ่มความสุขจากภายในของตัวเองก่อนนะคะตัวเองมีความสุขจากภายใน9ถ้วยเนี่ยคนที่แบบว่าพออกพอใจในตัวเองนะคะแล้วก็อาจจะมีความสำเร็จเข้ามานะคะ ไม่ว่าจะเรื่องเล็กน้อยหรืออะไรเราก็พอใจกับเขาพอใจกับความสำเร็จตรงนี้รู้สึกขอบคุณอะไรแบบนี้นะคะเราก็เลยอยู่ได้อย่างสบายๆ happy happy แล้วก็เลยเหมือนกับไปดึงเอาพลังงานดีๆต่างๆเข้ามาจากที่แบบเคยเลวร้ายก็กลายเป็นดีขึ้นมาซะงั้นนะคะ10เหรียญเนี่ยนะคะมันมองถึงความมั่นคงในอนาคตได้นะคะมองถึงอะไรที่เป็นรูปเป็นร่างการพัฒนาความสัมพันธ์บางคนอาจจะได้พัฒนาความสัมพันธ์กันเป็นครอบครัวนะหรือว่าการได้กลับมารวมกันเป็นครอบครัวอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะโอเคนี่ก็คือ energy ของชาวมังกรในช่วงครึ่งหลังของเดือนพฤศจิกายน ต่อไปเราจะลองไปดูนะคะว่า เขาคนนั้นนะคะมีข้อความอะไรอยากจะบอกกับชาวมังกรในช่วงนี้บ้างนะคะ ข้อความในใจของเขาเขาอยากบอกว่า I keep feeding my ego despite knowing the outcome นะคะมันอาจจะเป็นแบบเขาอาจจะเป็นคนค่อนข้างมีอีโก้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงที่นิ่งเงียบหรืออะไรเงี้ย ด้วยความที่มีอีโก้ของเขานั่นแหละนะคะที่มันอาจจะทำให้เกิดปัญหาต่างๆ My own expectation hurt me so bad เป็นเขาด้วยนะที่อาจจะแบบเหมือนคาดหวังอะไรต่างๆในความสัมพันธ์นี้มากเกินไปนะคะก็เลยทำให้เขาเสียใจและเจ็บปวดเนาะ อาการความเจ็บปวดน่าจะมีเกิดขึ้นจากทั้งสองคนนะคะในที่ผ่านมา If I know then what I know now I would not get let you go <coughs> มันน่าจะมีช่วงที่เขาได้เดินจากคุณไปนะคะหรือว่าห่างจากคุณไปเพราะว่าแต่เขาก็เสียใจนะว่าถ้าเกิดรู้อย่างเนี้ยเขาว่าไม่อยากจะเดินจากคุณไปเลยนั่นเอง I'm planning to return soon แล้วในที่สุดเขาก็วางแผนที่จะกลับมาในเร็วๆนี้นะคะก็อาจจะมีช่วงการนิ่งเงียบนิ่งเฉยแล้วในที่สุดเขาก็วางแผนนะคะว่าจะกลับมาเมื่อไหร่ก็คือ soon ในเร็วๆนี้ด้วยนั่นเองโอเคต่อไปเราลองไปดูภาพความรักความสัมพันธ์ นะคะของชาวมังกรเป็นอย่างไรนะคะ มีคนมาง้อน <laughs> มีคนมาง้องอนในความสัมพันธ์นี้ด้วยนะคะนี่เลย นะคะก็ พยายามที่จะเข้ามาง้อเนาะอีกคนนึงก็แบบดูเฉยๆนิ่งๆอาจจะมาตอนที่แบบว่า คุณกำลังอยู่เงียบๆคนเดียวนะคะแล้วก็เขาอาจจะส่งข้อความมาหรือว่ามาด้วยตัวเองเลยก็ตาม นะคะ เอาละ แต่มันก็มีช่วงนิ่งเงียบแหละนะคะก็อย่างที่บอกมันว่ามีช่วงนิ่งเงียบนะคะอาจจะมีการนิ่งเงียบแล้วมาง้อนะคะหรือว่าง้อแล้วยังไม่คืนดียังกลับไปอยู่ในความนิ่งเงียบแต่ในที่สุดอะนะคะภาพที่เกิดขึ้นในอนาคตก็คือการปล่อยวางนั่นเองนะคะการที่จะต้องแบบ ไม่ไปยึดติดไม่ไปถือสาอะไรมากมายนะคะนี่เป็น energy ของชาวมังกรที่ดูเหมือนว่าปล่อยวางเรื่องราวต่างๆได้แล้วก็พร้อมที่จะเสี่ยงพร้อมที่จะมีความสุขต่อไปนะคะเริ่มต้นใหม่ อีกครั้งหนึ่งนั่นเองต่อไปเราไปดูนะคะว่า เส้นทางแห่งความรักของชาวมังกรในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ Erotic Imagination Healing Process และ Money Matters โอเคสำหรับความสัมพันธ์เนี้ยนะคะก็อย่างที่บอกแหละชาวมังกรน่าจะมีความหลงไหลนะคะคือมันมีความหลงไหลซึ่งกันและกันอาจจะเป็นในเรื่องของอีโรติกเนาะความเรื่องของ passion เสน่หาอะไรต่างๆพวกนี้นะคะมันดึงดูดคุณ นะคะให้แบบว่าต้องกลับมากันอีกครั้งหนึ่ง แต่มันก็ต้องผ่านการเยียวยาก่อนนะคะ healing process เพราะว่ามีการนิ่งเงียบใส่กัน มีระดับความเจ็บปวด 10 ดาบอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นช่วงเวลาที่จะต้องมาเยียวยารักษาจิตใจ รักษาบาดแผลกันเนาะ ปัญหาในความสัมพันธ์หนึ่งในนั้นอาจจะเป็นเรื่องของ money นะคะ เรื่องของเงินนั่นเองนะคะ ปัญหาการเงินก็ทำให้เกิดปัญหาความสัมพันธ์ได้เช่นกัน ต่อไปเราลองไปดูลักษณะความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้เป็นอย่างไรสำหรับชาวมังกรนะคะ ลักษณะความรักความสัมพันธ์ obsession บางทีมี การคิดมากเกินไปคิดหมกมุ่นนะคะ ในเรื่องของปัญหาในเรื่องของคู่ของเรานะคะ มากจนเกินไปนั่นเอง hidden feeling คืออาจจะมีคนซ่อนความรู้สึก เก็บความรู้สึกไว้แล้วก็ไม่บอกความรู้สึกที่แท้จริงนั่นเองนะคะ และทำให้คนคิดมากคิดมายนะคะ คิดว่าเขารักเราหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ ความสัมพันธ์ยังอาจจะอยู่ในช่วงที่แบบ อาจจะยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ บางคนอาจจะยังไม่ได้มีคอมมิตเมนต์อะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็ อาจจะต้องค่อยๆพัฒนาไปนั่นเอง ต่อไปเราจะลองไปดูแนวทางการ แก้ไขหรือข้อแนะนำนะคะ จาก Angel ที่จะให้กับชาวมังกรนะคะ บอกว่า Soulmate อ๋อ Soulmate ขึ้นมาอีกแล้ว ใครที่ดีลอยู่กับ ธนูบ้างไหมคะว่า เมื่อวานธนูก็ได้ Soulmate เนาะอันนี้มังกรก็ได้ Soulmate Retreat เนี่ยค่ะ เป็นการที่แบบว่าใช้เวลา อยู่กับตัวเองบำบัดเยียวยารักษาจิตใจตัวเองนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงของการที่จะต้องอยู่กับตัวเองสักพักหนึ่งนะคะ หรือว่าการที่ไพ่อยากจะแนะนำว่าเอาละ ถ้ามันมีอะไรที่หนักหนาสาหัสนะคะ แล้ว เราเยียวยาตัวเองให้ได้นั่นเอง ส่วนถ้ามีการกลับมานะคะ งอนง้อขอคืนดีอะไรเนี่ย ลองใช้เวลาร่วมกันอยู่ร่วมกันนะคะ ตัดขาดจากสิ่ง รบกวนภายนอกสักพักหนึ่งนะคะ ไปทำความเข้าใจนะคะ ปรับความเข้าใจแล้วก็อยู่ด้วยกันในท่ามกลางความสงบนะคะ หรือว่าจะไปเยียวยาบาดแผลซึ่งกันและกันก็ได้นะคะ attraction เอาละ ถ้าตอนนี้นะคะ คุณมีความรู้สึกว่า ไม่ค่อยมีความสุขกับเรื่องของชีวิตเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ คุณกำลังจะมีความสุขในเร็วๆนี้ เพราะว่าคุณจะทำมันได้นั่นเองนะคะ You attract romantic love by enjoying this moment fully นะคะ วิธีการก็ง่ายมากเลยนะคะ พยายามอยู่ให้มีความสุขได้กับปัจจุบัน มีความสุขได้กับสิ่งเล็กๆ น้อยๆ รอบๆตัวนะคะ บางคนมีความสุขยากมากๆเลยนะ อันนู้นก็ไม่ถูกใจ อันนี้ก็ไม่ถูกใจ แล้วก็มาบอกว่าฉันไม่มีความสุข จริงๆ แล้วความสุขเกิดจากในใจของตัวเองนะคะ ถ้าเราแบบว่า อะไร ที่เป็นสิ่งละอันพันละน้อยนะคะ บางคนแค่ทานอาหารอร่อยๆ ก็มีความสุขแล้ว บางคนได้ฟังเพลงเพราะๆก็มีความสุขนะคะ เป็นเรื่องภายนอกที่เราสร้างความสุขได้อย่างง่ายๆ และที่สำคัญก็คือสร้างความสุขจากจิตใจของตัวเองนะคะ เวลาที่เรามีความทุกข์เราก็เปลี่ยนเบี่ยงเบนประเด็นไปนะคะ หาความสุขให้กับตัวเองให้ได้ เท่านี้คุณก็จะสามารถมีความสุขแล้วก็ attract มันไม่ใช่แค่ attract นะคะ ดึงดูดเฉพาะความรัก เพราะว่ามันดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาตัวคุณด้วยนั่นเอง ต่อไปเราลองไปดูนะคะ ข้อคิดสำหรับ ชาวมังกรนะคะ ข้อคิดสำหรับชาวมังกรเขาบอก just do it แค่ลงมือทำเท่านั้นเองนะคะ ในสิ่งต่างๆเนาะการ สร้างความสุขให้กับตัวเอง การเริ่มต้นใหม่ การปล่อยวางอะไรก็ตามนะคะ อะไรก็ตามก็คือพยายามที่จะสร้างความสุขให้ตัวเองให้ได้ก่อนนั่นเอง แล้วทุกอย่างก็จะเป็นไปอย่างที่ใจคุณต้องการ คิดว่า energy 10 เหรียญเนี่ย คุณจะต้องทำได้อย่างแน่นอนเนอะความสำเร็จ ความสดชื่น ความรักที่มันมีความปึกแผ่นมั่นคง ความสดชื่นราบรื่นลงตัวนั่นเองนะคะ โอเค นี่ก็คือเรื่องราวของชาวมังกรในช่วง ครึ่งหลังของเดือนพฤศจิกายนนะคะ ขอบคุณอีกครั้งสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์ คอมเมนต์นะคะ คุณสามารถที่จะ ลงเรียนนะคะ คอร์สออนไลน์ สอนอ่านไพ่ออนไลน์นะคะ ไพ่ทาโร่ไพ่ oracle แล้วก็คอร์สเยียวยาจิตใจนะคะ แล้วก็คอร์สความรักความสัมพันธ์นะคะ ติดต่อดูดวงส่วนตัวก็มีในเรื่องของ ช่องทางการติดต่อไว้ให้ทางช่อง description นะคะ แล้วก็ที่ช่องคอมเมนต์ ก็ลองไปดูได้นะคะ เอาละในวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์อำนวยพรทุกคนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ